2566 ถึง 2570 นะคะ เป็นการลงนามของเทศบาลเมืองแก่งคอยนะคะ โดยท่านนายกสมชายวรกิจเจริญผล และร่วมมือกันกับสถานศึกษานะคะ โรงเรียนเทศบาลวัดแก่งคอย โรงเรียนบ้านม่วง โรงเรียนเทศบาลพัฒนานะคะ เพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน โอกาสนี้ได้เรียนเชิญ ร่วมกันนะคะ ในการลงนามนะคะ เดี๋ยวเซ็นทีละเล่มแล้วก็เลื่อนไปค่ะ
ผมสงสัยอย่างการจัดกิจกรรมในชุมชนวัดโรงเรียน ถือว่าคนรับทราบนะข้อหนึ่งข้อสอง ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ด้านคุณธรรม
โครงการอันนี้จะ ไปทำร่วมกับกิจกรรม5 สที่วัดทำมาอยู่แล้ว แต่ ในโครงการ ดังนั้น ที่ขาด วัดมีละมีคนนะแต่ไม่มีงบประมาณฉะนั้นราชการจะมีเงินนะแล้วก็ แมชชีนก็คือเครื่องจักร เช่น รถฉีดน้ำรถเกต รถตักรถขุด รถไฟฟ้า นี่คือ หัวใจสำคัญที่จะเข้าไปเกื้อกูลวัด ส่วนไหนที่จะ ดึงมาช่วยได้ อย่างน้อยปีละล้านก็น่าจะดี
อาจารย์มีอะไรอาจารย์ก็ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับรับฟังได้ครับเรื่องของกฎระเบียบของ การใช้งบประมาณมันก็บังคับอยู่หลายเรื่องนะครับว่า อันไหนได้หรือไม่ได้ ปัจจุบันเนี่ยมันก็มี ข้อกำหนดเพิ่มมาเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าที่สำคัญทางงบประมาณของเทศบาล จริงๆแล้วเราไม่มีโรงงานก็เลยทำให้งบประมาณน้อยหรือทางรองเล็กผมเนี่ยเขาก็จะดูแลว่าอันไหนที่ขอกองทุนได้ก็จะประสานงานคณะกรรมการกองทุนขอให้ ก็อย่างที่ผ่านมาที่50 กว่าล้านไปถึงตรงโรงฆ่าสัตว์ ก็ปัจจุบันเนี้ย เราไปถึงโรงฆ่าสัตว์ แล้วก็ที่เหลือตอนนี้ที่เราขอไปต่อก็คือจาก โรงเรียนเทศบาลบ้านม่วงโรงฆ่าสัตว์ไปที่ วัดบ้านม่วง
แล้วก็สำนักงานพุทธศาสนา จังหวัด ที่รับผิดชอบในเรื่องเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา นะ จริงๆแล้วพระอาจารย์ตั้งแต่เข้ามาวัดทีแรกวันแรก ก็เข้าใจเรื่องระบบ นโยบายภาครัฐนะครับระบบการ ที่จะมีงบประมาณภาครัฐก็เลยว่า พุทธศาสนาก็มีแต่น้อยนะ อาจารย์ที่ 30,000 เนี่ยหลวงพ่อ 50,000 100,000ก็ได้งบประมาณส่วนหนึ่งที่ได้มา แล้วก็มี แต่จริงแล้วอาจารย์มาพัฒนาที่วัดเนี่ย พละ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโน บุคคลใดผู้มีปกติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ บุคคลนั้นก็จะได้รับพร4ประการ ก็คืออายุวรรณะ สุขะพละมีความเจริญเพียงฝ่ายเดียว สุขีทีคายุโกพระพิวาทนาสีลิสะนิจจังวุฒาปจายโน จัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวโน สุขังพลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สาธุ